เพราะฉะนั้นเรื่องนี้ในโลกของการเงิน ความรู้ทางวิชาการช่วยอะไรไม่ได้นะครับ ต้องเรื่องเขาสนใจว่าคุณมีอัจฉริยภาพทางการเงินแค่ไหนนะ ฮะถ้ามันหน้าตานี้ผมเชื่อว่าทุกคนก็คงไม่หลงทางหรอกแต่จริงๆมันมีหน้าตานี้หรือเปล่าล่ะ ไม่ใช่ ถ้าทุกคนเป็นหนี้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  การเงินออมก็น้อยลง ถามว่าต่อให้รัฐบาลกู้เงินมาอีก450,000 400,000 ล้านเนี่ยมากู้เศรษฐกิจเนี่ย มันจะดีขึ้นจริงหรือเปล่า งบดุลคืออะไรก็คือมันก็ต้องมีอะไรที่มัน balance กันอย่างเงี้ยมันถึงจะอยู่ได้ถึงเรียกว่าดุลสมดุลสองข้าง หลักการคือนี่คืองบดุลมีสองข้างที่เท่ากัน สมมติก่อน เอาละทีนี้สมมติว่า เรา ไปดูบ้านครับ ไปดูบ้านเอาละ เราจะมาทำในแบบฝึกหัดกันครับ ว่าราคา2 ล้านดาว 10% ผ่อนสบายกับธนาคารเนี่ยเราจะ เขียนงบดุลอย่างกระดาษขึ้นมา
ลำบากยากเย็นช่างเข็ญใจ อุตส่าห์พาไปซื้อรถเซ็กกันแฮ ลำบากลำบนไม่สนใจ อุตส่าห์พาไปซื้อรถเซ็กกันแฮ เพราะว่ารักจริงรักและเข้าใจ ยังไงก็จะได้
เงินกู้ของเรา จะกลายไปเป็น ทรัพย์สินของธนาคาร เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราทำทุกวันนี้เราเป็นทรัพย์สินของธนาคารอยู่นะครับ ที่เราทำงานกันเนี่ยอย่างนี้นะก็ผม หลังจากที่ปี40ผมทำอะไรมาหลายอย่างแล้วก็ผมไป สุดท้ายผมเปิดกิจการอู่ซ่อมรถ เป็นไงครับอู่ซ่อมรถก็เจ๊ง แล้วผมก็กลับไปเป็นลูกจ้างใหม่ ผมมีรถเก่าๆกันมิตซูบิชิแลนเซอร์ โอ้เก่ามากถ้าผมนึกภาพไม่ออกบรรยายก็คือควันขาวแล้วล่ะ นะฮะแล้วมีกลิ่นเข้ามาในรถด้วยกลิ่นควันนะฮะแล้วก็มีบุบๆรอยบุบรอยอะไรแบบมูลค่าเนี่ยประมาณนี้ถ้าขาย แล้วในขณะเดียวกันผมก็มีเงินสด เพราะมีเงินเดือนใหม่เข้ามาค่อนข้างถือว่าใช้ได้ ก็มีเงินละมีเงินเก็บ ด้วยเหตุผล ด้วยอะไรหลายอย่าง ผมควรจะเปลี่ยนรถใหม่นะ เงินเดือนก็ไม่ใช่น้อยนะ เงินเก็บก็มีดาวให้สบาย โหรถเก่าแล้วอะ แฟนเขาบ่น มันเหม็นควันเลยนะ อ่ะทีนี้เราลองมาดูครับว่า ลองเขียนงบของท่านครับณปัจจุบันเนี่ยในนี้ท่านมีอะไรอยู่บ้าง ลองใส่รายการเข้าไป นะฮะเรื่องนี้เราไม่เข้าใจ แล้วเราลองมาดูต่อครับว่าไอ้เจ้างบสองไอ้ทรัพย์สินสองตัวเนี้ยมันมีผลยังไงกับชีวิตพลิกจากด้านอีกด้านหนึ่งเป็นอีกด้านหนึ่งเดี๋ยวจะให้ดูในต่อไป มันมีผลอะไรกับงบรายได้ของเรา มันมีผล เราดูทรัพย์สินสร้างเงินก่อน ทันทีเราซื้อปุ๊บ สมมติเรากู้มา ก็จะมี